ที่ให้เป็นมงคล พระพุทธเจ้าตรัสสิ่งที่เป็นมงคลในโลกก็คือการบูชานี่แหละ
เมื่อกี้เห็นหน้าบอกว่า คิดถึงมากเป็นไงบ้าง
ครับ <chuckles>
เพราะฉะนั้น
สบายดีนะ
เมื่อเมื่อวานดูถ่ายทอดสดอยู่ครับ
ในวันนี้เราได้มีโอกาสมา
จริงเปล่า
ครับ
สร้างหาดใหญ่
เปิดดูอยู่
เราเอาธรรมนำหน้าตลอด
สละปัจจัยคนละหนึ่งบาทสอง
ครับ
เอาความจริงนำหน้าแล้ว
บาทตามกำลังศรัทธา
ครับ
ได้สร้างพระพุทธปฏิมากรรม
เอาไปเลยไปไปถ่ายไปไม่ต้อง
โอเคนายจำได้เมื่อกี้
คิด คิดถึง
ตลอดถึงได้สร้างเวที
นายบอกว่าคนนั้นใช่
ใช่จะอาริดิน
อ่าอาลาดินไหม
ใช่
เอาเลย
โอ้ยผมก็ไปลุยตั้งแต่สนามหลวงปี
นี้ก็จะเป็น บูชาใน
เออ
สี่
ส่วน
ใช่ใช่ใช่
เก้า
ประกอบเครื่อง
ใช่เอา
ไปนอน
เอ๊ะจำ
โรง
สวนสังธรรม
จะจำได้หรือเปล่าที่หลวงตาเคยให้พระป่าไป
พยาบาล ต่อนี้แล้วก็จะสร้าง เวทีเหมือนกันในการบูชาคุณพระพุทธเจ้าเรา
ไปสวดให้พรผมตอนที่ผมไปสู้ทักษิณที่บ้านพระอาทิตย์ที่พระมาจำนวนเยอะเลย
ตอนนี้ก็คงจะได้
วิดีโอน่าจะมีอยู่ของ
เหรอมีไหม
เวลาสมควร
ของวัดอะ แต่ว่า
เหรอ
ในการที่พระสงฆ์ท่านจะ
พระอาจารย์สมท่านได้เอาลงยูทูบ หรือเปล่า
รับบิณฑบาตแล้ว
ลบลบกูลบกูดินหาให้หน่อยได้ไหมฮะ
พี่น้องเราที่เดินทางมาร่วมก็เจริญพรตั้งแถว
ได้ไหมฮะ
ในการใส่บาตร
ไปรับพระป่าก็มีทุกครั้งนะ
หลังจาก
ก็ไม่ใช่
มี
โอกาส
ก็คือ
มีมีช่วยชาติ
เราก็จะ
คือ
แล้วนี่จะมีกล้อง
ร่วมเจ็ด
คือคือตอน
บันทึก
นาฬิกาเป็นต้นไป
นั้นเนี่ยหลวงตาท่านท่านบอกให้พระป่าสายท่านทุกคนเลย
ในการใส่บาตรนี้
ครับ
ให้ลงมาที่บ้านพระอาทิตย์
ถือว่า อานิสงส์ไม่
ครับ
พร้อมกันแล้วก็มามาสวดให้พร
ธรรมดา ในสมัยพุทธกาลถ้าย้อนกลับไปเมื่อครั้ง
แล้วทั้งบ้านพระอาทิตย์ไม่ได้บันทึกไว้
พระกัสสปะเถระ
ผมเราไม่ได้ทำตอนนั้นไม่ได้คิด
ท่านพ้นออกจากสมาบัติ
อ๋อ อ๋อ
ได้เดินทางไปที่ท้องนาของนาง
ครับ
ธิดาพระตอบ
สวัสดีครับ
ต่อมาก็คือนางราช
ครับผม
ไปดิไป
เทพธิดานั่นเอง
ไปไปทำงานเถอะไป
ครับผม
ดีใจนะ
เมื่อธิดาพระตอบได้เห็นพระกัสสปะเถระแล้ว
<chuckles> ครับ
นางนี่มีความเลื่อมใส ในพระเถระไม่มีอะไรจะถวาย ก็เลยเห็นรวงข้าวของตัวเองนี่อยู่ตามทุ่งนาคุณโยม รวงข้าวเนี่ยก็คือยังไม่ได้มาสี มานึ่งมามาแล้วก็มาหุงแบบปาณีตเหมือนที่เราได้น้อมถวายพระเจ้าประสงค์อยู่ตอนนี้ นางก็เลยไปตักเอารวงข้าว ที่อยู่ตามทุ่งนาใส่ในบาตรของพระเถระไป พระเถระก็ไม่ว่าอะไรก็ทรงอนุโมทนาแล้วก็เดินทางกลับ ด้วยบุพกรรมที่นางเคยทำมาเกิดความเลื่อมใสศรัทธายินดีแต่ในข้าวตอก
โทรศัพท์ ศูนย์แปดเก้า อืม
ที่ได้ใส่บาตรของพระกัสสปะเถระ เดินไปตามคันนานางก็ถูกงูฉก
ครับ
ไปข้างศาลา ข้างศาลาเสร็จไปด้านหลังศาลา รับหลังศาลาเสร็จเดินมาถนนเส้นกลางวัด แล้วก็เข้าในศาลา บัดนี้องค์ครูบาอาจารย์พร้อมในการรับบิณฑบาตลูกศิษย์ก็พร้อมในการถ่ายอาหารบิณฑบาต คุณโยมที่มีข้าวของในมือ ยกขึ้นว่าตาม อธิษฐานคำใส่บาตรถวายเป็นอาจริยบูชา คุณพระพุทธเจ้าถวายบูชาคุณพระสงฆ์ร่วมกัน เพื่อเป็นบูชาให้กล่าวดังๆทั่ววัดไปเลย ข้าวของข้าพเจ้า เบาเกินไปไม่ได้ยิน ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระพุทธ ถวายแด่พระธรรม ถวายแด่พระสงฆ์ จิตจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ตลอดกาลนานเทอญ
รองเท้านะ รองเท้า
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูป เมตตาออกรับบิณฑบาตจากคณะศิษยานุศิษย์ครับ หลวงปู่เฉลิมมาหรือยัง รอหลวงปู่ด้วย ครูบาอาจารย์ก็นิมนต์ ต่อแถวองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ต่อเลยนะครับผมด้านหน้าศาลา โดยจะรับฝั่งด้านหน้าศาลาเวียนซ้ายมือไป ไปตามลายถนนขึ้นทางเข้าวัดหลวงปู่ แล้วก็ไปข้างศาลา ข้าง
หนีหนีพระสายมันไม่ได้
โดยจะรับจากด้านหน้าศาลาเวียนซ้ายมาตรงถนนทางเข้าวัดหลวงปู่ แล้วก็เวียนซ้ายไปกองอำนวยการยาวลงไปด้านหลังของศาลา แล้วก็รับจากถนนด้านหลังศาลาเวียนซ้ายตามถนนเส้นกลางโรงทาน ขึ้นมาที่ศาลาพระสงฆ์ท่านก็จะเข้าศาลาพอดี ก็ถือว่าเวียนบรรจบคุณโยมที่อยู่ตรงถนนเส้นกลางวัดไม่ต้องหวั่นไหว เอ๊ะวันนี้โยมจะไม่ต้องใจร้อนวันนี้ เวลาใส่บาตรก็ให้นึกตรักกรรมบริกรรมพุทโธไปด้วย นับพระสงฆ์ให้อาตมาด้วยว่าวันนี้มีพระ มาเมตตารับอาหารบิณฑบาตเนื่องในงานอายุวัฒนมงคลหลวงปู่เราจำนวนกี่รูป ลูกศิษย์ก็ติดตามองค์ครูบาอาจารย์ประกบแต่ละรูปแต่ละรูปไปเลยในการ รับอาหารบิณฑบาต ซึ่งในภาคเมื่อคืนช่วงตีหนึ่งเศษๆที่หลวงพ่อสุจินต์ปริปุณโณท่านได้แสดงธรรมเสร็จ องค์ท่านบอก